สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ คุณได้สิบคทากับหัวเขาได้เจ็ดเหรียญ วันนี้คุณสิงห์นะคะ พลังงานดีขึ้นนะคะ ภาระน้อยลงนะคะ เคลียร์งานได้ อุปสรรคน้อยลง แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เมย์มองว่าลดความขัดแย้งกันลงไปนะคะ แล้วก็ลดความคาดหวังด้วย แฟนได้เจ็ดเหรียญนะคะ เขาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการงานดีมากนะคะกำลังมาถูกทางแล้วนะคะ มีเงินเหลือเก็บนะคะ แล้วก็สะสมความมั่งคั่งแล้วก็ความสำเร็จนะคะสามารถที่จะยกระดับนะคะ เรื่องของความมั่นคงของตัวเองได้ดีเนาะ เรื่องความสัมพันธ์ก็มีความรักที่มั่นคงให้คุณ แล้วก็มีความสม่ำเสมอด้วยนะคะ มีไพ่ Reconsider มีไพ่ Honeymoon ถ้าใครที่มีปัญหากันอย่างที่บอกค่ะ ความขัดแย้งน้อยลง มีการให้อภัยกันแล้วก็ไปต่อ ช่วงเวลาดีๆจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนโสดสนิทเลยในวันนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยน่าจะมีงานที่น้อยลง ทำให้มีเวลาที่จะใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น คุณอาจจะได้เจอคนที่น่าสนใจอะค่ะ คนที่เขาพร้อมที่จะ ใส่ใจเรา แล้วก็ สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ กันได้ในระยะยาว คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความอดทนสูงในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังไงถ้าเจอใครช่วงนี้เปิดโอกาสได้นะคะ จะเป็นคนที่ใช้ได้ทีเดียวนะ